สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมมอเตอร์นะครับ โดยใช้บอร์ด Raspberry Pi นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราควบคุมมอเตอร์เนี่ยนะครับ โดยใช้ controller เนี่ย เราก็ต้องนึกถึงอันดับแรกก็คือเรื่องของขา GPIO นั้นนะจะมีความสามารถในการเป็น PWM ไหมนะครับ ก็คือสามารถที่จะจ่ายแรงดันไฟเนี่ยครับในรูปแบบ logic ตั้งแต่ 0 จนถึงค่า แรงดันไฟสูงสุดที่เขาสามารถจ่ายได้นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมความเร็วมอเตอร์ได้หรือไม่นะครับ ในส่วนของ Raspberry Pi เนี่ยนะครับเขาก็จะมี ขา GPIO นะครับที่ทำหน้าที่เป็น PWM เนี่ยนะครับทั้งหมดอยู่ 4 ขานะครับ ก็คือ 12 13 18 19 ซึ่งขาตัวนี้เราสามารถที่จะเอามาใช้ในการควบคุมมอเตอร์ หรือว่าควบคุม servo ได้เหมือนกันนะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่นิยมนะครับ ไม่นิยมที่จะเอาขา GPIO ตรงเนี่ยไปใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เขาจะใช้ controller ตัวอื่นนะครับ เป็นตัวควบคุมมอเตอร์แทน หรือว่าใช้โมดูลนะครับ เพื่อที่จะลดภาระนะครับ ของ CPU นะครับ ซึ่งผมก็เหมือนกัน ตอนนี้ผมจะใช้ โมดูลนะครับที่ทาง Adafruit พัฒนาขึ้นมาก็คือ PCA 9685 นะครับ ซึ่งเราก็จะทำการติดตั้งไลบรารีตัวนี้เข้าไปในบอร์ด Raspberry Pi เรานะครับ ซึ่งเราก็จะดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ พร้อมกับตัวอย่างโค้ด ที่ทาง Adafruit เนี่ย ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ โดยใช้ลิงก์นี้นะครับ ซึ่งลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับต่อไปนะครับเราจะทำการติดตั้ง ในส่วนของไลบรารีนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ หน้าเดสก์ท็อปนะครับของบอร์ด Raspberry Pi นะครับ แล้วก็ไปที่ Terminal นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการเปิดช่องเชื่อมต่อระหว่าง บอร์ด Raspberry Pi ของเรานะครับ กับโมดูล ต่างๆ ในรูปแบบของ I2C นะครับ โดยเราจะพิมพ์โค้ดก็คือ sudo นะครับ sudo raspi ขีดนะครับ config นะครับ ประมาณนี้แล้วก็กด enter ไป จากนั้นเราก็เลือกไปที่ interface option นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ I square C นะครับ แล้วก็กด enter ไป แล้วก็เลือกไปที่ yes นะครับ แล้วก็โอเค ก็ finish นะครับปึ๊บประมาณนี้นะจากนั้นเราจะทำการติดตั้ง library นะครับ เราก็กลับไปที่ หน้า Adafruit นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาโค้ดนะครับสำหรับการติดตั้งก็คือบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็เอาไปวาง แล้วก็กด Enter เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วปิดไปได้เลย ต่อไปเราก็จะทำการเปิดโปรแกรม นะครับ Thonny IDE ขึ้นมา แล้วเราก็ก๊อปโค้ดตัวอย่างนะครับ ซึ่งโค้ดตัวอย่างก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ เราทำการคลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็วางลงใน โปรแกรม Thonny นะครับปึ๊บทีนี้เรามาดูนะครับว่าโค้ดตรงนี้ก็เป็นโค้ด Python นะครับง่ายๆ ซึ่ง2บรรทัดแรกเนี่ยบรรทัดแรกจะเป็นการนำเข้า โมดูลเวลานะครับ ก็คือโมดูล time ส่วนบรรทัดที่2เนี่ยก็จะเป็นการนำเข้าโมดูลในการควบคุมมอเตอร์นะครับ ที่ทาง Adafruit ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ สำหรับฟังก์ชันที่เราจะใช้งานก็คือฟังก์ชันนี้ครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีอยู่2ค่าที่เราจะต้องทำการแก้ไขก็คือ ตัวนี้ครับก็จะเป็นช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น throttle นะครับ หรือว่าความเร็วในการควบคุม ให้กับมอเตอร์นะครับ ก็จะมีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 1 <laughs> เป็นยังไงครับ ค่า throttle เนี่ยตั้งแต่ 0 จนถึง 1 งงไหม ปกติแล้วเราจะใส่ 0 100 0 ถึง 255 นะแต่ตรงนี้ใส่ 0 ถึง 1 นะครับ แสดงว่าค่าที่เราจะกรอกได้เนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่ 0 0.01 ไปเรื่อยๆจนถึง 0.99 แล้วก็ 1 ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เรามาดูช่องนะครับ โมดูลตัวนี้นะครับ มีได้ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 นะครับ นะตัวนี้เราจะได้ทั้งหมดตั้งแต่เลข 1 จนถึงเลข 4 นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่ผมต่อสายไว้ เพื่อที่ใช้ในการทดสอบ ผมก็จะต่อสายไว้ประมาณนี้นะครับ เอาไว้สำหรับในการทดสอบโค้ด รวมไปถึงในการพัฒนาเป็นหุ่นยนต์ต่อไป I2C นะครับ นี่ สองสายนี้สีเขียวกับสีส้มเนี่ยเป็น I2C นะครับ ก็เสียบที่ช่อง I2C ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟนะครับกาวก็เสียบไปที่ขากาวกับขา VCC นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ต่อมอเตอร์เข้ากับ ช่องที่ 3 นะครับดังนั้นผมจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเลข 3 นะ แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องเปลี่ยนให้เป็นเลข เดี๋ยวเราจะลองรันโค้ดดูนะครับ หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับ หน่วงเวลาเป็นสัก 3 วิ แล้วก็ สัก 0.5 สัก 0.2 ช้าใช่ไหมครับ แล้วลองติดลบดู ก็จะหมุนกลับทางใช่ไหมครับ นั้นฟังก์ชันในการเรียกใช้งานมอเตอร์นะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้แล้วก็นำเข้าไลบรารีตรงนี้นะครับ ที่ทาง Adafruit ได้พัฒนาขึ้นมา เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะควบคุมมอเตอร์นะครับ ผ่านเจ้าตัว Raspberry Pi ได้แล้ว โดยอาศัยนะครับโมดูล PCA 9685 นะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการสร้างฟังก์ชันนะครับ เพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการที่เราจะเอาไปเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะทำเป็นหุ่นยนต์ AI นะครับ ดังนั้นเราจะต้องเอาค่าจากกล้อง เอาค่าจากเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้มอเตอร์ของเราเนี่ยทำงานตามนะครับโมดูลกล้องที่สามารถตรวจจับได้หรือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย